บ่มีทางลงนะ สิลงไปทางนี้ละ ตอนนี้มาพอต้น หมากไม้ป่าพี่น้อง โอ้ถึกปีก นกเป่าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง อยู่กับสลีอีกคลิปหนึ่ง ตอนนี้เปิดคลิปอยู่ที่พื้นที่ป่าอีกจุดหนึ่งเนาะกำลังจะเดินทางไปพุ่น อันที่เมื่อกี้ก็เป็นระหว่างการเดินทางนะสลีก็เปิดคลิปในจุดนี้เลย เส้นทางอันนี้พอชาวบ้านเพิ่นหาป่าจับป่าเลย น้ำลึกนะจุดนี้นะก็เลยข้ามเอาแบบนั้นแหละวิธี เออบัดนี้เอ้ามุ่งหน้าไปเรื่อยๆพุ่นแหละสิเข้าป่าใช้ชีวิตในป่าอีกครั้งหนึ่ง เออจอบเบิงสัตว์หรือว่านก กินหมากไม้อีกจุดหนึ่งนะพื้นที่เขตบ้านสลีแต่ว่าห่างจากบ้านสลีหลายกิโลเติบจุดนี้ กำลังเดินทางพี่น้อง ไปมื้อนี้ก็คือเดินทางคนเดียวได้มื้อนี้เลย จุดที่สลีเปิดคลิปในตอนนี้นี่การเดินทางตอนนี้นี่น่าจะอยู่ใน เกือบ เกือบยี่สิบกว่าหรือยี่สิบกว่ากิโลแล้วพี่น้องเนาะ จุดที่สลีถ่ายทำในตอนนี้ เออห่างจากบ้าน อันนี้เป็นเขต เขตบ้านสลีแต่ว่าห่างจากบ้านนี่หลายแล้ว จุดนี้ ยังอีกหลายกิโลนะเส้นทางนี่ เดี๋ยวสิผ่านไปหลายจุดหลายบ่อนนั่นแหละ สลีตัดภาพอีกครั้งหนึ่งอันนี้ฮอดพื้นที่ป่าหรือสวนของชาวบ้านในจุดนี้ มาสมทบอ้ายเพิ่นนี่สิ พาเพิ่นไปนี่ไปเบิ่งต้นไม้หมากหนึ่งนะสัตว์กินก็คือมีนก แหมมาฮอดพื้นที่สวนนี่อันนี้สวนของเพิ่นอันนี้เที่ยงสวนเที่ยงไร่เที่ยงนาของเพิ่น นี่แหละเพิ่นเอ้าบัดนี้สิเดินทางกับเพิ่นนี่แหละ พาเพิ่นไป ฮอดแล้วตอนนี้ โอ้อ้ายเพิ่น ต้นอยู่ในนี่แหละ เพิ่นพาต้นนี่แหละต้นกกนี่แหละ นี่น่าจะเป็นต้นนี้แหละที่มีสัตว์มากินนะ เดี๋ยวสิลีสิจอบเบิ่งตอนนี้น่าจะ สามสี่ โมงนี่แหละ ตอนนี้มาฮอด ต้นที่มีหมากใหม่เลยพี่น้องนี่ต้นนี้แหละ บ่ฮู้คือกันว่าเขาเอิ้นว่าหมากอิหยังแต่ว่าล่นลายเลย นกน่าจะเข้าช่วงค่ำๆพุ่นแหละพี่น้อง สลีจะตัดสินใจนั่งพึกในจุดนี้แหละ นกในในแจนั้นลายนะต้นนั้นนะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมากก่อนนี่หมากมันเป็นลักษณะนี้พี่น้อง นี่ หมากมันจะออกแนวแดงๆนะ นี่เด้ นี่ มันนี่คือหมากไห้หมากเดือแต่ว่าบ่แม่นหมากไห้เลย คือซื่อๆมันหล่นลายมากนี่ นกกำลังเข้ามาเวลาสี่โมงตอนนี้ เดี๋ยวจะจอบยิงนกก่อนพี่น้อง ถ่ายเป็นขั้นตอน ได้เลยยังเป็นอยู่เนาะ โอ้ถือปีกนกเป่าพี่น้องต้นตาวนะพี่น้อง อันนี้ต้นน้อย เราสามารถเอาไปกินได้นะแต่ว่าต้องมีพามีดที่ดี ถึงจะตัดต้นนี้ได้ และฝั่งนี้ต้นใหญ่นี่ ต้นใหญ่ฝั่งนี้ อ้อมรอบด้วยต้นกล้วยนะเขตนี้ต้นใหญ่นี่มีหมากมันอยู่ถึงนะ โอ้ในวิดีโอจะเห็นภาพหรือบ่ผู้ มันมีหมากมันพร้อม ต้นตาวต้นใหญ่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นต้นกล้วยนี่ สลีอยู่จุดนี้พี่น้องบัดนี้ ตัดภาพอีกครั้งหนึ่ง สถานที่มุมสูงนะ ทางพุ่นเป็นเขตป่าที่สลีเคยออกไปล่ากับทอง สายลาบานอก สลีอยู่พื้นที่นี้ตอนนี้ อ้อมห้อมด้วยต้นไม้ โอ้ฮ้อนพี่น้องมืดทึบเลยบ่ฮู้สิลงไปทางใด ทางเป็นภูเป็นเหวสั้นนี่สังเกตนี่ อืม ผู้อยู่ลุ่มผู้ อ้อมห้อมด้วยต้นไม้ เอาหาทางไปก่อน เมื่อยพี่น้อง บ่มีทางลงนะ ก็คือเจอบอนถ้ำบอนหินเป็นนภา นี่ สิลงไปทางนี้ละ ผู้ มันอ้อมไปทางอื่นบ่ได้เลย เดี๋ยวจะหาทางลงอยู่นี่แหละ ตอนนี้สลีออกมาจุดนี้ สวน อันนี้เป็นสวนของชาวบ้านในเขตนี้นะ เพิ่นจะปลูก ต้นมะพริกและก็มะแตงนี่ และต้นมักสลีข้าวโพด อยู่ไกลกับต้นไม้ที่สลี สุ่มจอดพึกอยู่ นี่ มักสลีหรือว่าข้าวโพด นี่ต้นมะพริกมะเพชรนี่เพิ่นปลูกกันหลายเลย สวนของชาวบ้านในเขตนี้นะ กำลังออกหน่อออกผลเลยนี่ สวนชาวบ้านพี่น้อง เพิ่นปลูกมันนะนี่พร้อมนี่ เพิ่นปลูกมันนะนี่ โอ้ กว้างอยู่ในสวนนี้เลยนี่ อยู่ไกลกับต้นที่สลีพึกนะสลีพึกอยู่ต้นนี้ ต้นนี้ สวนมันอยู่แต่นี่แหละ ปาโถ ปลูกโดยธรรมชาตินะ สวนจุดนี้เพิ่นปลูกโดยธรรมชาติ เต็มมาเลยเขียว สวนกำลังงาม หมากสลีกำลังงามเลย ออกมาจากสวนแล้วมาอยู่ในจุดนี้ อันนี้เป็นป่าผักกูด ผักกูดพี่น้องแต่ว่า น้ำกวาดน้ำมันนั่นหมดเลย สลีสี่ห้ายอดที่มัน อ่อนๆที่สามารถกินได้นะ เต็มด้วยผักกูด แต่ว่าน้ำน่าจะขึ้นลายแล้วน้ำกวาดไปหมดนี่ นี่ดิ นี่นี่นี่ยอดอ่อนไปนี่ เราสามารถกินได้นะพี่น้องนี่ อืมนี่แบบนี้ กินได้ ลีสี่ห้าเพิ่มนะ เพราะว่าผ่านไปหลายนาทีเลย นกมานอยู่พี่น้องโตหนึ่งสองโต เอาผักกูดเพิ่ม นี่ ยอดอ่อนๆไปนี่ แบบนี้เอาได้ นี่เลย ตอนนี้ได้ผักกูดประมาณนี้ ตอนนี้มาพอต้น หมากไม้ป่าพี่น้อง หมากไฟ กำลังสุกเลย เอาพอต้นตาว พอดีตัดเอาไปกินนะพี่น้องนะ แต่ว่าสาลียัง อยู่จุดนี้บ่เหมาะกับกินเขาสาลีก็เลยบ่เอา พี่น้องบัดนี้ ได้ผักกูดแล้วออกมาในจุดจอดรถนี่ดิเครื่องของเต็มอยู่นี่ อันนี้เป็นตัวนกนั่นแหละนี่สองตัวนกเป่า ตัวหนึ่งยังเป็นอยู่ อยากเข้าพี่น้องตอนนี้ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยว่าสิกินข้าวกันนั่งตลอดมันบ่มีเวลาได้กิน ถือขนมตัวนี้มาแบ่งกันกินกินเนาะ ดีที่ถือขนมนี้มา